ก็เป็นการ พึ่งพากันอาศัยพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เราก็ได้แรงได้ประโยชน์จากแรงที่มาช่วยในไร่อ้อยเรานะครับ มีศักดิ์เป็นลุงของน้องชายผมนะครับ แกก็มาช่วยก็คือคนที่ประจำอยู่ที่บนรถอ้อยนั่นแหละครับ พระเอกประจำช่องจาตุรงค์การเกษตร <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ แปลงเดิมครับ แต่ว่า เปลี่ยนมุมเพราะว่า แปลงนี้เป็นของ เราได้แหละ แต่ว่าให้ น้าที่มาช่วยงานในไร่นะครับ ให้แกปล่อยให้แกทำข้าว ครับ ให้แกปลูกข้าวไว้กินนะครับ เราก็แบ่งที่ให้ทำ แต่ว่าเขาก็ช่วย แรงเรานะครับ นี่การตัดมุมของ ไถนาเนี่ยมันก็นี่ครับปิดมุมนะครับ มันจะยากนิดนึงครับ มุมสี่มุมนะครับ ก็เป็นการ พึ่งพากันอาศัยพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เราก็ได้แรงได้ประโยชน์จากแรงที่มาช่วยในไร่อ้อยเรานะครับ มีศักดิ์เป็นลุงของน้องชายผมนะครับ แกก็มาช่วยก็คือคนที่ประจำอยู่ที่บนรถอ้อยนั่นแหละครับ พระเอกประจำช่องจาตุรงค์การเกษตร <laughs> ก็บริการ ลูกไร่ <laughs> เสมือนเป็นลูกไร่ครับ การไถนาเนี่ยนะครับ จะแตกต่างจากไถไร่อยู่นะครับ มันจะต้องเก็บมุมเก็บอะไร ความยากนะครับ อาจมีสักวัน เนี่ยครับเก็บ ผานใบใหม่เนี่ยมันเต็มดีนะครับ เพราะว่าผานชุดเก่าที่เปลี่ยนไปเนี่ยตั้งแต่พร้อมรถนะครับ ตั้งแต่พร้อมรถหมายความว่ารถคันนั้นมาอยู่กับเรา 19 ปีเกือบ 20 ปีละเป็นผานของฟอร์ดนะครับ ปีที่ 20 ถึงได้เปลี่ยนนะครับ จนมาซื้อรถใหม่นะครับ คือมันติดรถไถฟอร์ดมานะครับ มันไม่ธรรมดานะครับ คือชาวไร่ใช้จนคุ้ม ชาวไร่อย่างเราเนี่ยจะใช้จนคุ้มนะครับ ผาน 19 ปีถึงเปลี่ยนใบผาน มันติดมากับพี่ฟอร์ดนะครับ เสียงแน่นดีท่อใหม่ ฝั่งนี้ฝั่งอุดรเนี่ยเขาจะนิยมเล่นกันแค่นี้แหละครับ แต่ว่าอย่างคันที่ผมเคยให้ดู L 5018เนี่ยก็จะแต่งเยอะหน่อยนะครับไปทำเทอร์โบผมทำอะไรของเราเล่นแค่เสียงพอนะครับ